สวัสดีทุกคนอีกครั้งครับอยู่กับผมนิติอีกแล้ว วันนี้เราอยู่กับ The Battle Cats นี่เป็นเกมคู่ขนานกับ l i n g e r นะครับ และตอนนี้ที่เห็นก็คือ มันมีการ collab กับ Evangelion อีกแล้ว โอ้โห Battle Cat เขาเอารอบสุดท้ายนะครับ เป็นภาคสุดท้ายเลยนะครับของ Evangelion เข้ามา เมื่อไหร่ l i n g e r จะเอาเข้ามาบ้าง <laughs> เดี๋ยวไปดูตัวละครไปเปิดกระชงกระชากันวันนี้นะครับเดี๋ยวตัดไปเลย หลังจากรับของเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกาชาในเกมนี้ดูบ้างนี้เป็นการเปิดกาชาแมวนะครับ <laughs> สำหรับเกมนี้เนี่ยผมไม่ได้จริงจังอะไรมากนะครับ แต่แค่เล่นไปเรื่อยๆ เพราะว่าตัวละครเนี่ยมันดูฮิวใจดีนะครับ เป็นตัวละครที่น่ารักน่ารักดูนะครับโอ้โห power <laughs> ไม่เอาสิ ขอตัวละครหน่อยนี่ แมวระดับเริ่มต้น ชื่ออะไรนะ <laughs> น้องชื่อแคทนะครับน้องชื่อแคท แล้วก็เป็น มีแต่ item โอ้โห มีแต่ item ไส้กรอกแมว <laughs> เดี๋ยวเถอะไส้กรอกแมว โอ้โห ไม่มีตัวละครเลยเหรอ โอ้ bird cat cat แบบ bird bird มีอะไรอีก โอ้โห มีแต่ item อ่ะ โอ้โห มีแต่ item ไม่เป็นไรนะฮะ เพราะว่าเรามีงบอยู่นะครับ เรามีอาหารแมวอยู่ 1,700 นะครับวันนี้ กับ collabo Evangelion นี่เห็นไหมโอ้โห สวยมากเลยนะครับ อันนี้จะเป็นแบบ เป็นแนวแบบ เท่อะ <laughs> สำหรับแฟนๆ Evangelion เนี่ย ตรงนี้ผมว่าโอเคมากนะครับ บอกเลยสุดนะครับ แต่ว่าผมจะเปิดตู้นี้มากกว่า เพราะว่าตู้นี้เนี่ยจะเป็นตัวละครเดี่ยวนะครับเป็นตัวละครเดี่ยวมันเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีตัวละครเดี่ยวเหมือนกัน แต่ว่าข้างหลังเนี่ยผมชอบมากเลย ก็จะเป็นตัวละครแบบ ยุคแรกเลยครับ เป็นแบบตัวแรกๆที่มานะครับ รุ่นหลังๆนี่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ เป็นพวกมี พวกอะไรนะ ตัวนี้ด้วยนะ มีตัวศัตรูด้วยนั่นเอง แต่ผมอยากได้แบบ ที่เป็นตัวหลักเลยนี่นะครับ ก็จะเป็นแบบ 00 01 03 04 นะครับ มีหมดเลยในนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไปเลยฮะ 750 มาดูกันว่าในเกมนี้เราจะเกลือหรือเปล่า yes ไปเลย โอ้โห เปิดกาชา <laughs> เกมไหนก็เกลือเหมือนกันใช่ไหมอ่ะ เอามาละฮะ ตัวแรกเป็นแลฮะ <laughs> น้องชื่ออะไรนะ มาทาดอร์แคสนะ ก็เป็นตัวที่แบบ อะไรนะ ที่เป็นคนที่คอยล่อวัว วัวกระทิงใช่ ตัวที่สอง เป็นแลอีกเช่นเคย แล้วก็เป็นตัวอะไรเนี่ย เหมือนเราเคยมีแล้วหรือเปล่านะครับ อ่านว่าอะไรอะ ซอสแมนเหรอ ซอสแมน ซอสแมน โห ซอสแมน ฮึบ โอ้โห ช่วงนี้ทำงานหนักฮะ โอ้โห เป็น super rare ด้วย <laughs> ตัวละครมันน่าเป็น super rare ตรงไหนเนี่ยนะฮะ อะ ฮึบ โอ้โห ตัวนี้เคยมีแล้ว เคยมีแล้วว่านะครับ Bishop Cat นะครับ ฮึบ โอ้ yes ได้อาสึกะกับน้องแมวมา เฮ้ยไง นี่ <laughs> เป็นกาชาเกมเนี้ยไม่เหมือนลาเรนเจอร์นะเอาจริงๆอันนี้แอบแซะลาเรนเจอร์นะโคตรเกลือเลยเว้ยแต่เกมเนี้ย เอ้ยกาชาของเกมนี้มันดูดีกว่าเยอะเลยนะครับนี่แล้วเกมนี้มันเอา collabo มาวนขายได้เรื่อยด้วยที่ผมสังเกตดูนะ ได้อาซึกะมาแล้วหนึ่งตัวโอเคต่อไป เฮ้ย นี่มันชินจิหรือคารุอะ คารุแคท คอสเพย์ก็มาคอสเพย์ก็มาเอ้ยน่ารักน่ารัก ฮึบ ตัวอะไรเนี่ย ผีช้อนนะ อ่านว่าอะไรอะ อะ ผีช้อนแมวก็มาโอ้โหแล้วมาสองตัวคุณพระ super rare ด้วยโอ้โหอาซึกะ เอ้ย อันนี้เลภาคล่าสุดใช่อันนี้ต้องเลภาคล่าสุดเลย เลอายานามิภาคล่าสุดเลยภาคสุดท้ายเลยนะครับโอ้โห ได้สองตัวเลยอะหมดยังอะ เฮ้ยอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ยดูเท่จังเลยดูทรงผมแบบ โมฮอคโมฮอคเว้ย หมดยังโอ้โหตัวเดิมอีกบาตาดอ ขออีวาหน่อยอยากได้ตัวอีวาที่เป็นแบบเป็นหุ่นอะโอ้หมดแล้วเหรอ หมดแล้ว ตัวรอบต่อไป 1,500 เลยโคตรแพงเลยอะ <laughs> ไม่เอ้ยแต่เราเขาบอกว่าเราได้อันนี้มามันคืออะไรอะ มันคือกาชาอีเวนต์หรอ มันคือตรงไหน หาแป๊บ เราสุ่มเมื่อกี้แล้วเราได้ไอตัวเพชรมาใช่ไหม แล้วเพชรตรงนี้มันหาได้จากตรงไหนมันเอาไปใส่ตรงไหนได้อีกอะ มันอยู่ตรงไหนอะ อ๋อต้องสะสมถึง10อันถึงจะได้อันนี้1อันโอเคผมต้องเปิด10รอบคุณพระคุณเจ้าเอาเป็นว่า มันมีลดราคาอยู่เห็นไหมจาก150เหลือ30เกมนี้มีแบบกาชาลดราคาด้วยเปิดครั้งแรกเปิดเลยการตลาดนะฮะแบบนี้ต้องเปิดเลยการตลาด ฮึบ เนี่ยโชกุนก็มา แคทในวาชั่นของโชกุนสินะอ่ะโอเค เฮ้ยเดี๋ยวลองเอาตัวละครไปเล่นกันนะครับโอ้โหดูตัวละครที่เราได้มาสิเยอะแยะมากมายเลยมีน้องเล นะครับน้องคาโอรุแบบคอสเพย์อยู่นะอยู่นี่ น้องอาซึกะ2ตัวโอ้ได้เยอะมาก เฮ้ยทำไมเกมลาเรนเจอร์ไม่แบบไม่เปิดได้อย่างนี้บ้างอะเห็นไหมเนี่ยได้เยอะมากเลยอะ เราใช้ทุกตัวเลย yes เอาล่ะเดี๋ยวลองไปจัดทีมกันนะครับแล้วก็เอาน้องไปเล่นกันเนาะ เอาแล้วทุกคนนะครับหลังจากเมื่อกี้ที่เราเปิดได้กันไปนะครับผมรู้สึกว่ายังเหลือกระป๋องแมวอยู่ <laughs> ยังเหลืออาหารแมวอยู่เพราะฉะนั้นเราจะเปิดไปอีกนะครับหมดตัวเลยวันนี้นะครับกับ Evangelion นะครับ ผมขาด เอาอะไรเนี่ย <laughs> อยากได้ให้มันครบเซตนะครับก็เลยอยากเปิดต่อทีละหนึ่งไปเลยนะครับเอาเป็นแบบ คือตัวอะไรเนี่ย <laughs> เชลลอนแคทนะครับเอาอาบน้ำไปเลยนะครับ ไป อีก150ขอตัว Evangelion สักตัวได้ไหมอะนะครับที่เป็นหุ่นยนต์เลยอะ01 02 03อะ คืออะไรอะเป็น <laughs> โอ้ยเป็นวิญญาณแคทหรือยังไง เฮ้ยขอ Evangelion สักตัวหนึ่งที่เป็นตัวแบบเป็นตัวหุ่นยนต์อะอยากได้ นี่เราได้แต่ตัวละครอย่างเดียวเนี่ยจริงๆ โอ้อาซึกะไม่ เราได้ไปแล้วโอ้ my god เศร้า เหลืออีกฮะยังเหลืออีกยังเหลืออีก ยังเหลืออีกฮะฮึบ โอ้ไอถือช้อนอีกแล้ว ขยันมาจริงๆเลยเว้ยเฮ้ย เราเหลืออีก2ครั้งฮะไปเลย ขอหุ่นหน่อยขอแบบ super rare เลยตัวใหญ่ๆอ่ะมา กระโดดเลยเต้นเลย super rare ตัวอย่างนี้มันน่าเป็น super rare ตรงไหนนะฮะ ออกแบบได้น่าเกลียดมาก สุดท้ายครับ ขอหุ่นสักตัวได้ไหมอ่ะเราไม่มีหุ่นเลยอ่ะโอ้โห ไปบาหลีฮะ ไม่ใช่บาหลีดีไปฮาวายเอา surf ไปเลยนะครับตี surf ไปเลยนะครับโอ้โหอะไรเนี่ย เอาละเดี๋ยวผมจะนะครับเอาตัวละครพวกนี้ไปเล่นกันนะครับที่เราได้มาเนาะเซต Evangelion นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ เอาละเข้าเกมกัน นี่คือภาพในเกมของ Battle Cat ฮะ <laughs> ตอนนี้คือผมใช้ item กับบอท auto อยู่นะตอนนี้ อ่ะเฮ้ยทำไมบอทไม่ยอมปล่อย เอ๊ะ หรือว่าเราต้องปล่อยเอง ไปอ๋อนี่ไงเราต้องปล่อยแบบต้องเริ่มปล่อยน้องก่อนนี้ ผมไปเปิดนอกรอบมานะครับก็คือได้คาวโรมาตัวหนึ่งนะครับมาเพิ่มเติมเนาะจากตอนแรกได้แค่น้องอาซึกะ นี่แล้วก็ได้ super rare นะครับในส่วนของอาซึกะตัวนี้มาโหโคตรเท่ นี่เราย้ายเกมดีไหม <laughs> โหตัวละครเท่มากว้าย Evangelion นี่แน่ เอ้ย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 ตัวอะไรเนี่ยเพนกวินโอ้โหมีฮิปโปติดเชื้อ ถ้าเทียบกันนะครับมันก็เหมือนโหมด hard นะครับใน stage หลักของลาเรนเจอร์นะครับเหมือนกันเลยเนาะมันเป็นอีเวนต์พิเศษโอ้โหตัวละครด้วยแล้วผมพอได้ตัวละครมาเนี่ยผมก็เลยไปอัพเรนเจอร์มานี่เรนเจอร์ก็มาไปอัพตัวละครนะครับของ Battle Cat เนี่ยให้มันแบบ ไม่รู้ว่าใน Battle Cat มันเรียกว่า Ranger หรือเรียกอะไรนะครับเรียกว่าเป็น cat แล้วกันเป็นแมวแล้วกันเฮ้ยตัวนี้มันเก่งจังเลยอะ ไอตัวอะไรเนี่ยลิงชิมแปนซี โอ้ยเก่งเกินไป เฮ้ยมีจิงโจ้ด้วย โอ้โหสู้ได้ไหมเนี่ย อุตส่าห์ไปอัพตัวละครมาให้เต็มทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นน้องอาซึกะน้องเลนะครับน้องคาวรุ โอ้ตายหมดเลย โอ้ยจิงโจ้เก่งไปอะจิงโจ้ แล้วก็เกมนี้มันเหมือน LINE Rangers มากเลยครับทุกคนคือมันจะมีแบบมีแร่ด้วยมีขีปนาวุธอะไรพวกนี้คือจะมีเหมือนกันหมดเลย คล้ายๆกันมีป้อมมีเปิ้มแล้วก็ต้องแบบปล่อยตัวออกไปเพื่อตีป้อมเช่นกันนี่ เฮ้ยจิงโจ้ตัวเดียวทำไมมันเก่งจังอะ โอ้โหจิงโจ้ โอ้แพ้ได้นะจิงโจ้ นี่จิงโจ้ตายไปแล้วเหลือตัวแรดหนึ่งตัวโอ้จิงโจ้มาอีกแล้ว โอ้เพิ่งฆ่าจิงโจ้ตายไปเมื่อกี้ และศัตรูมันมีความพิเศษตรงไหนรู้ไหมเนี่ยคือศัตรูมันมุดดินได้เว้ยทุกคน <laughs> คือศัตรูมันมุดดินลงไปข้างล่างแล้วมันก็หายตัวไปอ่ะคือแย่มากเลยอ่ะโอเคข้างหน้าเรามี น้องอาสึกะนะครับที่เป็นแบบตัวจุติขั้นสูงเลยนะครับ เฮ้ยชนะเอาเรื่องอยู่มา เอาดีเอาดีอาสึกะครับแบกจัดเลยนะครับเพราะว่าอาสึกะเป็นอาสึกะเป็น super rare ฮะตัวนี้เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับที่ผมได้มา อย่างน้อยก็ได้อาสึกะที่เป็นร่างแบบสุดยอดมาร่างหนึ่งนะครับ อุ้ยเจอช้างด้วยศัตรูน่ารักเกินไปไหมอ่ะ <laughs> จริงๆแล้วด่านพวกนี้ผมเคยผ่านไปแล้วครับแต่ว่ามันเป็นอีเวนต์แบบติดเชื้อเป็นผีอะไรพวกนี้เราก็เลยต้องมาเคลียร์อีกรอบนึงเพื่อเอารางวัลนั่นเอง นี่โอ้โห เอ้ยแมวน้ำ แมวน้ำอย่าทำร้ายแมวน้ำโอ้โหแมวน้ำ โอ้โหแมวน้ำโหดมาก โอ้โหไอ้จิงโจ้นี่มันเก่งจังอะ คุณเธอทำไมคุณเก่งจังแล้วมันยังไม่ตายทุกคนที่มันเป็นรูปหัวกะโหลกนอนอยู่ข้างล่างนี่คือเหมือนมันแบบเหมือนมันหลับไปพักหนึ่งอะแล้วมันจะตื่นขึ้นมาใหม่เห็นปะ แล้วมันจะตื่นขึ้นมาใหม่อะแย่มากเลยอะคือมันเป็นศัตรูที่แบบฆ่ายากมากๆสำหรับตัวที่ติดเชื้อแบบนี้นะครับเป็นผี ปล่อยออกมา ตอนนี้คือเราคล้ายๆกับการกดออโต้นะฮะคือให้มันเล่นเองนั่นเองนี่แค่เราจัดทีมมาให้ถูกเอ้ยน้องอสึกะเตะป้อมแตกเยี่ยมมากโอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมาก วู้ แล้วก็ได้ของรางวัลนะครับเรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยวไปอีกด่านหนึ่ง ไปอีกด่านหนึ่งดีกว่าสนุก <laughs> ได้ Evangelion มาเล่นแล้วสนุกอ่ะมันสนุกอ่ะ ไปด่านไหนดีด่านนี้แล้วกัน นี่ครับไปด่าน Moons เอาละ โอ้โหบอสมาเลยอันดับนี้ เราต้องสู้กับบอสครับบอสมันตัวใหญ่มากรอบนี้นี่ไปตัวละครเราก็ไม่แพ้กันเหมือนกันฮะ มาเลยน้องคาวลุ นี่อาสึกะก็มา โอ้โหโอ้โหโอ้โห บอสคือบอสเป็นหัวคนตัวใหญ่มาก ตีมัน ตีมันนี่โอ้โหทีมเราเก่งกันทุกคน พอได้ทีม Evangelion มาทีมเราเก่งขึ้นเยอะเลยอ๋อ เก่งน่ารัก นี่โอ้โหคุณพระคุณเจ้า นี่เราสู้บอสได้ด้วยโอ้โหทีมโคตรเก่งอะ นี่ผมดองของฟรีทั้งหมดเลยนะไอกระป๋องแมวที่ใช้แบบเหมือนเป็นค่าละเพชรในเกมนี้ในการเปิดอะผมดองมานานมากเลยครับเป็นหมื่นเลย นะครับเพื่อจะไม่ใช่เป็นหมื่นดิเป็นหลายแบบหลายพันอะนะครับเพื่อที่จะ มาแบบมาเปิดรอบพิเศษซึ่งผมก็รอรอบนี้อยู่ก็คือรอบ Evangelion นะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเขา collab กับอนิเมะหลายเรื่องเหมือนกันแล้วก็ collab กับเกมด้วยกันด้วยอีกหลายอย่างนะครับผมก็เลยแบบเอ้ยเดี๋ยวเราดองไว้เยอะดีกว่าแล้วเรามาเปิดทีเดียวโอเคแล้วก็ได้เซตของ Evangelion มาก็เกือบครบนะครับก็เกือบครบมันมีหลายตัวนะครับในรอบนี้นะครับเดี๋ยวดูก่อนเราขาดทางด้านของมาลินะครับมิสโตะแล้วก็ ชื่ออะไรนะ <laughs> ลืมไปแล้วนะครับตัวละครนะครับก็คือผมได้มา1 2 3นะครับแล้วก็4อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวแจกฟรีก็คือเป็นคาวลุนะครับใครที่เข้ามาก็คือจะได้แจกฟรีไปก่อน แล้วก็มีอยู่3ตัวที่ไม่ได้อ่ะโอ้น่าเสียดายจังไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวถ้ามีอีกนะครับเดี๋ยวจะมาเปิดอีกแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ